อันนี้คือท่อสปายแวร์นะครับสปายแวร์ คือจะเพิ่มแรงดันนะครับแรงดันของน้ำ โดยใช้อากาศ ดันน้ำออกไปนะครับ มันจะมีความแรงมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่ามันแรงจริงหรือเปล่า ครับต่อไปจะเป็นการเปิดน้ำนะครับ ดูนะมันจะรับได้หรือเปล่า นี่อากาศเข้ามาในนี้แล้วนะครับ ผมจะเปิดวาล์วตัวนี้ นี่ น้ำจะพุ่งโน่นครับ นะครับ ดูนะครับเดี๋ยวจะต่อท่อ จะเปิดน้ำสองท่อพร้อมกันนะครับดูความแรงนะครับ ว่าจะแรงขนาดไหนนะฮะ อันนี้ท่อโน้นไปทางโน้นนะครับ ท่อนี้มาทางนี้ เปิดดูครับ นี่นะครับ เห็นไหม สองท่อ อันนี้นิ้วครึ่ง ครับส่วนโน้น โน่น โน่นนิ้วหนึ่งเห็นไหม ก็ยังไหลได้พร้อมกันเห็นไหมครับแรงมากเห็นไหม ระบบน้ำ นี่เพิ่มแรงดันอย่างนี้นะครับเพราะว่า ผมจะปล่อยน้ำลงไปในสวนนะครับเพื่อใส่สปริงเกอร์ส่วนนี้ยาวไปนู้นนะครับ ร้อยกว่าเมตรนะฮะดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ใส่ตัวนี้เนี่ยนะเพราะน้ำถังเนี่ยมันจะดันไม่พอนะครับสปริงเกอร์จะไม่หมุนได้ เลยต้องใส่ตัวนี้เข้าไปนะเพื่อเพิ่มแรงดัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะไปต่อวาล์วตัวโน้นต่อนะครับ สวัสดีครับ